เนื้อใส่ยูไง น่ากินไหม ไข่เนี่ยไข่เนี่ย เนื้อเป็นไงพี่ใส่ปิ้งเลย การปี๊บ น้ำปลา ดีปรุงก่อนครับ เวลาใส่ปลาได้ไม่ต้องคนซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเนื้อปลาลึงสดๆครับ ขาวจั๊วะมีไข่ด้วยใส่เลย นี่เนื้อพุง ไข่ ปิดฝาทิ้งไว้ รอครับ มาดูกันหน่อย ขาวจั๊วะ ใส่ใบมะกรูดซอยนิดหน่อยครับพริกอ่อนโหระพาครับ ปิดแก๊ส ฉู่ฉี่ปลาลึงครับ ชอบน้ำเยอะๆครับราดข้าว ชิมครับ ฉู่ฉี่ปลาลึงครับ